มาผมสำหรับเจ้านี้นิสสันอเมร่าฮะลูกค้าเข้ามาด้วยการเร่งเครื่องมีเสียงหอนดังแวกขึ้นมานะฮะก็เคสนี้ก็จะเจอกันบ่อยๆก็คือเคสของคอมแอร์หอนนะครับคอมแอร์หอนคอมแอร์ อ่าภายในคอมแอร์น้ำมันคงน้ำมันคอมน่าจะขาดแล้วมีแรงเสียดสีภายในระบบนะฮะแต่เราก็ต้องเช็คด้วยว่าน้ำมันคอมนั้นดำหรือยังเขียวนะฮะถ้าดำก็ต้องโดนทั้งระบบนะไม่ว่าจะเป็น คอมแอร์แผงคอยล์ร้อนสวิตช์ pressure dryer ตู้แอร์ท่อ ร่วมนะฮะวาล์วนะครับนะแต่ถ้าน้ำมันคอมยังเขียวนะฮะเปลี่ยนแค่ คอมแอร์อย่างเดียวก็จบครับมามาเรามาดูน้ำมันคอมกันว่าเป็นไง นี่ครับน้ำมันคอมครับยังเขียวอยู่ครับถือว่าใช้งานได้ครับถ้าเคสนี้อ่ะเบิ้ลให้เขาฟังหน่อยว่าเสียงคอมแอร์หอนเป็นไง อ่าเบิ้ลทีเบิ้ลที เอออ่าก็คือเคสนี้ แล้วเมื่อไหร่เร่งเครื่องแล้วมีเสียงหอนวืดขึ้นมาอย่างนี้แล้วมีอาการฉุดรอบเครื่องนะฮะไอ้รีบเข้าอู่หรือเข้าร้านแอร์ก่อนได้เลยนะฮะเพื่อเช็คว่าอ่าน้ำมันคอมยังเขียวหรือดำแล้วนะฮะถ้าน้ำมันคอมยังเขียวอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ครับรอดครับเปลี่ยนแค่คอมแอร์ใหม่หนึ่งลูกเสียงหายแน่นอนนะฮะรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้ครับผมเมื่อกี้ลูกค้ามาสอนช่างเร่งเครื่องอยู่นั่นแหละเร่งอยู่แม่งประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะไม่ได้ยินเสียงสักทีนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเคสคอมแอร์หอนนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะฮะเรามีเครื่องมือตรวจเช็คนะครับนะก็ถ้าสะดวกก็เข้ามาได้เลย โอเครู้เรื่อง จุ๊กกรู๊